ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เด้อ กินข้าวเที่ยงกันแล้วบอกพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นสู่พี่สู่น้องกินได้พี่น้องเด้อนะครับ ขั้นตอนเฮ็ดกับบ่ยากครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับบะหมี่ได้อพี่น้องเด้อจำนวนสองซองครับพี่น้องนะครับ นะครับบะหมี่สองซองครับพี่น้องนะครับซองเดี๋ยวยันมายิ้มครับพี่น้องนะครับ ชุดเครื่องปรุงครับพี่น้องนะครับ ชุดเครื่องปรุงที่มากับซองเลยพี่น้องเด้อแล้วก็บักนาวนะครับ บักนาวเขาปลูกเองครับพี่น้องนะครับ บักนาวเราปลูกเองพี่น้องจากธรรมชาติครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่น้ำฮ้อนแล้วได้อพี่น้องเด้อน้ำฮ้อนแล้วก็ใส่บะหมี่ลงไปพี่น้องนะครับ นะครับโอ้อากาศดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เฮ็ดบะหมี่กินกันนะพี่น้องครับเฮ็ดบะหมี่นะครับ เนี่ยพี่น้อง มาทงไฮทงนาบางทีกับเบื่อป่าพี่น้องเอ้ยนะครับเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นสู่พี่สู่น้องกินจักหน่อยสักก่อนพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับสิเฮ็ดสูตรแห้งได้พี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดสูตรแห้งกันนะพี่น้องคลุกคลิกนะพี่น้องนะเฮานะครับนะครับเฮาก็ต้มพอให้ให้เส้นมันบ่ต้องนุ่มหลายนะพี่น้องเนาะให้มีความแข็งจักหน่อยพี่พี่น้องเฮาก็รินน้ำออกพี่น้องแล้วก็เอามาใส่เครื่องปรุงนะพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักอยากซดน้ำก็จังค่อยเอาน้ำไว้นะพี่น้องนะนี่เฮาเฮ็ดสูตรน้ำคลุกคลิกครับพี่น้องนะครับนะครับพี่น้องนี่คนได้พี่น้องเด้อคนไปอย่างน้อยนึงให้มันนั่นครับนี่นะครับ หลักสูตรบ่ต้องเปื่อยหลายพี่น้องนี่เฮารู้ว่าพอแข็งๆนิดนึงเฮาลงพี่น้องปรุงเลยพี่น้องเด้อนี่ปรุงเลยครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องปรุงครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่ต้องให้มันแข็งหลายพี่น้องนะครับ หรือผู้ใดมักนุ่มมักอ่อนกันแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อคือไผสูตรมันของผมนี่เอาพอแข็งจังนิดนึงครับพี่น้องไม่ต้องนุ่มหลายครับนะครับเนี่ยพี่น้องครับอ่า นี่พี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเอาน้ำออกพี่น้องเด้อเอาน้ำออกพี่น้อง ครับเอาน้ำออกพี่น้องเอาน้ำออกนะครับ ลองเปลี่ยนสูตรให้พี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยอยากซดน้ำพี่น้องมื้อนี้เอาคลุกคลิกพี่น้อง ครับนี่ ครับ อาหารญี่ปุ่นพี่น้องเฮาใส่ชื่อว่า ยำมาได้พี่น้องนะดึงไหนดี นะครับ ยำเส้นญี่ปุ่นกันพี่น้องนะ นะครับ ยำเส้นญี่ปุ่นกันพี่น้องเนี่ย เฮ็ด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ เฮ็ดจากข้าวสาลีได้พี่น้องเด้อบ่แม่นข้าวที่ปลูกในประเทศไทยเด้อพี่น้อง ข้าวสาลีส่วนมากที่ปลูก ในเขตอื่นบ่แม่นบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยข้าวสาลีในพื้นที่ นะครับ ยูเครนบ่พี่น้องนี่ ปลูกยูเครนยูเครนเนี่ยปลูกหลายพี่น้องข้าวสาลีเนี่ยพี่น้องนี่ เอามาทำบะหมี่สำเร็จรูป ข้าวสาลีพี่น้องนะครับ ข้าวสาลีข้าวบาเล่พวกนี้แหละพี่น้องนะครับ บ่แม่นข้าวท้องถิ่นบ้านเฮาได้พี่น้องนะครับเนี่ย เป็นข้าวต่างประเทศนะพี่น้อง โรตีพี่น้องคือกันนะโรตีกันนี่แหละข้าวสาลีเนี่ยพี่น้องนะครับ เส้นบะหมี่นี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าบะหมี่สดกับนั่นแหละพี่น้องเอาแป้งข้าวสาลีเนี่ยไปผสมกับไข่ ไข่แดง เอามานวดแล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นเส้นพี่น้องแล้วก็มาลวกเด้อ นี่พี่น้องเอา ลงไปพี่น้องเครื่องปรุงเฮาพี่น้อง เครื่องปรุงโรยไป นี่ ครับพี่เครื่องปรุงโรยไปพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยจี๊ดจ๊าดขนาดเลย อ่าลงอีกพี่น้อง เอาดูเอาจี๊ดจ๊าดดูเนี่ยเอาโอ้พี่น้องเอ้ย จี๊ดจ๊าดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ครับครับ อืมพี่น้องเอ้ยเอา นะครับ เอา ตามด้วย นี่พี่น้อง นี่ครับ น้ำมันเจียวที่พี่น้องนี่น้ำมันเจียวบ่คือสมัยก่อนเด้พี่น้องนี่เป็นน้ำมัน เจียวผสมเครื่องมาแล้วพี่น้องนี่นะครับ เนี่ยพี่น้องเอ้ยเอา อีกสองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาลงอีกนะครับนี่ ใส่ไปหลายๆรสนะครับพี่น้องมันค่อยแซ่บนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยแต่แซ่บแท้นี่ฮะเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย อาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องนี่แหละเด็ดพี่น้องเด้อนี่สูตรเด็ดเลยนี่พี่น้อง นี่นี่ ขาดไว้แล้วครับบักนาวพี่น้องเด้อเนี่ยบีเข้าไป โอ้พี่น้องเอ้ยเอามามาแค่นี้มา กินบ่ได้ก็ต้องกินพี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้แหละจี๊ดจ๊าดเลยเนี่ย นะครับแนะนำเลยผู้ใดที่ มีอาการกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องนี่ เอาอีกพี่น้อง ใส่เข้าไปอีก ด้านนี้เสียครับเอา โอ้พี่น้องเอ้ยเอาไปอีกเอานี่ โอ้พี่น้องเอ้ยครับครับนี่ นะพี่น้องนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เอาน้ำตาลนิดนึงนะพี่น้องนะ น้ำตาลพี่น้องเด้อผู้ใดมักหวานมักหน่อยมักเค็มก็แล้วแต่ครับพี่น้องเอ้ยเอา น้ำปลาพี่น้องน้ำปลาเด้อ น้ำปลานิดนึงน้ำปลานิดนึง อ่านิดเดียวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเค็ม ครับ โอ้พี่น้องไอ้ชิ้นนี่คักคักคักพี่น้องเอ้ย เอา พริกผงอย่างน้อยด้วยพี่น้อง กับพริกป่นหน่อยนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเจอพริกป่นอีกนิดนึง นะครับมักเผ็ด บ่เผ็ดก็แล้วแต่ได้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเอาสูตร เผ็ดตายว่ากันพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องนะเอายำ อาหารญี่ปุ่นพี่น้องนี่อาหารญี่ปุ่นครับ เอาคนที่ไหนพี่น้อง คนนะพี่น้องนะโอ้พี่น้องเอ้ยมึงดูนะ พี่น้องเอ้ยโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย เชฟเชฟอาหารญี่ปุ่นพี่น้องนี่อ่ะ สูตรนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยยำอาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย ยำเส้นญี่ปุ่นเลยพี่น้องเด้อ นี่ คันมีหมูนะพี่น้องเนาะ หมูลวกจากนิดนึงใส่เข้าไปนี่ หรือหมูยอพี่น้องเอ้ยแต่งเอาไปนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยนะครับนี่ ยำเส้นญี่ปุ่นเลยพี่น้องเด้อเมนูเฮาเด้อ อาหารญี่ปุ่นพี่น้องเนี่ยครับมา โอ้พี่น้องเอ้ยคักหลายพี่น้อง เพื่อความเด็ดดวงพี่น้องนี่เอา เอาจากน้อยนึง ความร้อน เอาความร้อนเขาอีกหน่อยพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอา อาหารญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ตกพี่น้องเอ้ยตกใส่ เอาพี่น้องเอา เนี่ยพี่น้องโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาที่นี่ เอาใส่ ใส่เลยพี่น้อง ใส่จานนะพี่น้องนะ มา ใส่จานพี่น้องเอ้ย คุกกี้ครับพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยมาได้ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ นี่แหละ ครับเรียนเชิญพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ นี่เขาเรียกว่า ยำเส้นญี่ปุ่นนะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดบ่ยากได้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดบ่ยากครับพี่น้องนะครับถ้าเกิดมีหมูยอมีหมูชิ้นนะครับลวกนิดนึงใส่เข้าไปนะพี่น้องนะ มีใบโหระพาใส่ไปอีกก็กลายเป็น ผัดขี้เมาแล้วพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องโอ้ ขออนุญาตพี่น้อง กินก็ได้พี่น้องเด้อที่นี่เด้อหิวข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคนนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อขอบคุณครับ